สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับผมวันนี้ก็อีกเช่นเคยมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับสายออกกำลังกายนะครับไม่ควรพลาดนะครับคลิปนี้ช่วงนี้ฝนตกนะครับก็ ออกไปวิ่งไม่ได้เนอะก็เลยพยายาม มองดูอะไรที่มันออกกำลังกายในบ้านได้นะครับก็ไปเจอชิ้นนี้นะครับมันเป็น Hula Hoop แบบอัจฉริยะนะเป็นสินค้าจาก Youpik อีกเช่นเคยนะครับใครที่กำลังมองหาสินค้าออกกำลังกายในบ้านนะครับนอกจาก แอโรบิก cardio กันเองในบ้านแล้วนะครับก็ยังมี Hula Hoop อีกชิ้นหนึ่งครับที่น่าสนที่มันจะเป็นสินค้าที่มันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยบริหาร กล้ามเนื้อหน้าท้องอะไรเงี้ยนะช่วยลดพุงอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวมาดูกัน แทนนี่กล่องเข้ามาอย่างนี้นะครับออกมาเป็นแบบนี้เลย
OHMSHOWstudio.
จะมีอยู่2แบบนะไอห่วงอัจฉริยะแบบนี้นะครับมันจะมีเป็นลูกตุ้มแบบนี้แบบหนึ่งนะแล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบเชือกนะครับเป็นแบบเชือกออกมาแล้วก็เหวี่ยง ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบดูก่อนนะครับว่าแบบไหนมันจะดีกว่ากันนะเดี๋ยวผมจะซื้อมาลองทั้ง2แบบนั่นแหละนะครับ ก็มาลองดูแบบนี้ก่อนอันดับแรกมาดูการวิธีการประกอบกันนะครับ ไม่ยากไม่ยากชิ้นแบบนี้นะไอ้นี่มันจะแยกออกมานี่เวลามันจะต้องใส่แยกใส่ทุกครั้งนะครับอันนี้ แล้วตัวเขาจะมีตัวดิจิตอลตัวนี้มาให้นะครับอาจจะต้องซื้อถ่านมีถ่านมาให้ด้วยติดอยู่นะครับมันจะเป็นตัวนับรอบนะเวลาที่ลูกตุ้มมันวิ่งผ่านไปนะครับ ก็ดูขั้นตอนในการประกอบเดี๋ยวผมจะลองทดสอบลองประกอบดูก่อนนะ ชิ้นส่วนมันก็จะมีทั้งหมด ชิ้นส่วนก็มีตามนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอะไหล่เพิ่มมาให้สำหรับคนที่ เราใส่ไปเพิ่มนะครับสำหรับคนที่แบบรอบเอวเยอะหน่อยนะมีอะไหล่ชิ้นนี้มาให้ต่อเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นลูกตุ้มถ่วงที่มันจะหมุนรอบตัวเรานะมันจะหมุนวิ่งหมุนฟู่ฟู่ไปนะมันจะเป็นเหมือนทรายนะเป็นลูกตุ้มทรายนะครับตัวนี้ เราต่อเขาบอกว่าตัวนี้ไว้ด้านบนนะครับ นี่จะเป็นโรเตอร์เป็นโรเตอร์นะ เป็นล้อกลิ้งเป็นลูกกลิ้งผ่านตัวนี้จะเป็นตัวที่มันจะ ปรับระดับกับหน้าท้องของเรา ตัวนี้เป็นตัวปรับระดับกับหน้าท้องนะครับ เดี๋ยวลองประกอบดู เนี่ยไขเข้าไปอย่างนี้เป็นเกลียวไขเข้าไปเฉยนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยพอเราคล้องเข้าไป ขันเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยขันให้มันมาปรับตำแหน่งที่บริเวณหน้าท้องเรานะ โอเคนะครับพอเราประกอบชิ้นนี้เข้าไปแล้วหมุนเกลียวธรรมดานะไอชิ้นนี้ถ้าคุณทำไม่เป็นมันจะถอดยากนิดหนึ่งนะครับ คือนิ้วเลื่อนเราเลื่อนอันนี้ลงมาแบบนี้ใช่ไหมเลื่อนลงมามันจะเลื่อนแบบนี้ได้นะครับสองอัน เราเลื่อนลงมาแล้วเราดันลงไปด้านล่างนะครับดันลงไปเฉย นี่เห็นไหมจะหลุดออกมาดันลงไปนะครับคือมันจะล็อกเกียร์มันจะล็อกกันอยู่แบบนี้ใช่ไหม ดันไปด้านนี้นะไปดูใหม่นะ ครับมันจะล็อกอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเลื่อนปุ๊บ แล้วก็ดันออกไปด้านนี้ดันไปด้านนี้นะครับดันลงไปนะ เวลาประกอบเวลาจะเพิ่มประกอบกับก็กดเข้าไปด้านนี้เนี่ยดันลงไปอย่างนี้นะครับมันจะเป็นล็อกแบบนี้อยู่นะโอเคนะ นี้เราก็จะไปเพิ่มในส่วนนี้ ก็เอาชิ้นนี้ออกมานะครับแล้วก็กดตรงนี้แล้วก็ดันไปแค่นี้เองง่ายๆนะครับ แล้วก็เอาชิ้นนี้ประกอบเข้าไปได้เลย ลองดู ปุ๊บล็อกเข้ามานะครับ ดันนี้เข้าไปก่อนนะ ปุ๊บ ดันพอดันลงไปเสร็จนะครับเราก็ปล่อยอันนี้มามันก็จะล็อกอยู่แล้วเท่านี้เองนะครับทีนี้ไอ้ตัวลูกตุ้มตัวนี้เวลาใส่เนี่ยมันก็ต้องเปิดอันนี้ด้วยไงใช่ไหม ดันอันนี้ออกมาแล้วก็กดลงไป นะครับ แล้วก็เอาอันนี้ใส่นะเอาตัวที่มันเป็นไอ้แบบนี้ตั้งขึ้นด้านบนนะครับได้ให้มันขึ้นด้านนี้นะ เนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอานี้กลับ ใส่ประกอบเข้าไปดันกลับเข้ามา นี่ดันเข้าไปเฉยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ปล่อย อันนี้เองนะครับแล้วก็เรา ตอนนั้นเราก็เริ่มทำงานได้แล้วนะครับ เวียง โอเคนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะมาทดสอบการใช้งานอันนี้ให้ดูกันแล้วกันนะครับฮูล่าฮูปอัจฉริยะนะ พอเราประกอบเมื่อกี้นี้ผมประกอบให้ดูเสร็จแล้วใช่ไหมคือตอนแรกอ่ะอันนี้มันจะอยู่คนละชิ้นกันนะครับจะอยู่คนละชิ้นกันแบบนี้นะ เราก็ สวมอันนี้เข้ามาที่ตัวก่อนนะครับหรือจะใส่ตัวลูกตุ้มนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับลักษณะการใส่นะครับ ใส่ให้ด้านที่มีเป็นตัวโค้งขึ้นมาอย่างเงี้ยไว้ด้านบนนะแล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้เฉยๆนะครับมันจะมีร่องมันอยู่ธรรมดานะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้นะครับก็ มัดให้รัดก็ลองวัดดูระดับเอวของตัวเองดูก่อนนะอย่างผมเนี่ยเอาออกทั้งหมดนะครับ ออก1ข้อนะ เนี่ยใส่นี้อยู่3ข้อเอาออก1ข้อนะครับ สะโพกผมก็ใส่กางเกงเอว36เนี่ยก็จะประมาณนี้พอดีนะครับปรับตรงนี้นี่ผมปรับสุดแล้วนี่ยังถือว่าค่อนข้างแน่นนะถ้าผมใส่อีกอันนึงมันก็จะหลวมเกินไปนะครับ เนี่ยใช้งานก็จะเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ไอตัวเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยผมยังไม่รู้วิธีการใช้งานมันไม่รู้มันเซ็ตยังไงเหมือนกันนะเดี๋ยวไว้ถ้าเจอวิธีเดี๋ยวจะมาบอกให้ดีจะมาบอกให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันมีปุ่มมันเซตยังไงนะครับ ก็ตอนแรกก็ทีเนี้ยว่าการจะเหวี่ยงไปซ้ายหรือขวาเนี่ยมันแล้วแต่คนถนัดอย่างผมเนี่ย ผมว่าถ้าเหวี่ยงไปซ้ายเนี่ย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดเหวี่ยงมาทางขวาเนี่ยผมจะถนัดกว่าเห็นไหมแค่นี้เองเห็นไหมครับ ได้เหงื่อดีเหมือนกันนะเราไม่ต้องขยับเยอะนะครับ ขยับนิดเดียว แค่เนี่ยขานี่ต้องยึดพื้นให้แน่นเลยนะครับแล้วก็ขยับแค่ช่วงเอวผมขยับซ้ายขวาเอานะครับ ขยับช่วงหน้าท้องเนี่ยมันจะเกร็งหน้าท้องดีนะผมทำแป๊บเดียวนี้ได้เหงื่อดีเหมือนกันนะครับจากทดสอบดูเมื่อกี้นี้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็จับเวลาเอานะครับฟังเพลงเอาไปเรื่อยๆนะครับมันจะมีเสียงดังนิดนึงนะ เสียงของตัวโรเตอร์ที่มันวิ่งนะครับเนี่ยประคองไปค่อยประคองไปนะครับ มันดีอย่างที่ว่ามันไม่หล่นพื้นไม่ต้องก้มเก็บนะรุ่นแบบนี้นะครับ ว้า โอเคนะนี่ทดสอบไปดูนะครับก็ใช้งานได้ปกติดีนะครับแต่ตัวเซนเซอร์ต้องไปหาวิธีใช้มันอีกทีหนึ่งนะ แล้วถอดออกครับเหมือนเดิมครับเลื่อนนี้มาแล้วก็กดลงไปเฉยๆนะครับ โอเค ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับกับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะฮูล่าฮูปอัจฉริยะของเรานะครับแต่ว่าผมยังหาวิธีเซตไอตัวเคาน์เตอร์มันไม่ได้นะมันเป็นตัวนับจำนวนคิดว่าถ่านมันน่าจะอ่อนนะครับถ่านมันน่าจะอ่อนเพราะว่าไอตัวตรงโค้งตรงนี้มันเหมือนมีแม่เหล็กอยู่อันหนึ่งนะเหมือนเป็นตัวเซ็นเซอร์เวลามันวิ่งผ่านแล้วมันก็จะนับจำนวนนะครับ ก็ใช้ได้เนี่ยผมเล่นอยู่ครึ่งชั่วโมงนะพัก ทุก5 นาทีนี่เหงื่อเต็มเลยนะครับตอนนี้นะครับ ได้เหงื่อนะเฉยๆแค่ยืนโยกๆนิดๆหน่อยๆได้เหงื่อเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเกร็ง หน้าท้องช่วงล่างอ่ะผมว่าเป็นหน้าท้องด้านช่วงล่างครับดีตรงนั้นจะอาจจะยุบได้เร็วหน่อยนะแล้วก็ขาเราสะโพกเราจะเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาแต่เคลื่อนไหวไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นมันจะลดการอาการบาดเจ็บได้นะครับเพราะว่าเล่นไม่ต้องหักโหมมากนะครับเราขยับตัวนิดเดียวเพื่อให้มันสัมพันธ์กับแรงเหวี่ยงนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ5 นาทีพักทีหนึ่งเพราะว่ามือเราจะต้องเอาขึ้นมาอยู่เอาไว้ตลอดนะครับมือเราพอยกขึ้นสูงๆนานๆมันจะเมื่อยนะช่วงแรกก็ต้องพักบ่อยหน่อยนะครับ ผมว่า5 นาทีพักทีหนึ่งเพื่อที่ให้เลือดมันลงมาไม่งั้นเดี๋ยวมือมันอาจจะชาอะไรแบบนี้ได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับใครสนใจก็ตามลิงก์ไปกันแล้วกันนะที่ผมซื้อจาก Youpik ตัวนี้รู้สึกจะแค่200เองนะครับ200เองถ้าเกิดใครคลิกลิงก์ใหม่ผู้ใช้ใหม่ดาวน์โหลดแอปครั้งแรกเนี่ยได้ลดอีกตั้ง30 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้อัปเกรดตัวเองเป็น Youpiker นะเอาของมาขายผ่านลิงก์แบบผมแบบนี้ก็ได้ง่ายๆนะครับแค่แปะลิงก์ไว้ตามสื่อโซเชียลที่เรามีชุมชนอยู่เยอะๆที่คนรู้จักเราเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram IG Line ได้หมดนะครับถ้าใครอยากจะขายของแบบนี้นะครับขายง่ายๆแค่แปะลิงก์ไว้อย่างเดียวแบบผมนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะใครสนใจก็โหลดแอปครั้งแรกได้คูปองถึง60 บาทนะครับจะเป็น30 บาท2ใบครับแล้วก็ซื้อมาออกกำลังกายกันนะครับช่วงนี้ฝนตกมันจะโอกาสได้วิ่งมันจะน้อยหน่อยนะ ออกกำลังกายอยู่บ้านกันแล้วกันนะครับ ผสมกับ cardio บ้างแอโรบิกบ้างแล้วก็มีจังหวะเวลาถ้าฟ้าอากาศเป็นใจก็ได้ออกไปวิ่งหน่อยกันแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ครับสนใจก็ตามลิงก์ไปนะขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายออกกำลังกันนะ